สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ผ่านพี่ให้ได้ก่อน สิทธิชัยรับน้องนิโค บู๊มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทไฟต์แรกในศึก ONE Fight Night 30 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 เปิดโผคู่มวยมันเรียกเสียงฮือฮาในศึก ONE Fight Night 30 โรมัน vs ลินดอน ที่จะมอบความสนุกไปยัง 195 ประเทศทั่วโลกจากเวทีมวยลุมพินีรามอินทราในช่วงไพรม์ไทม์อเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา 7 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 5 เมษายนนี้ โดยประกบให้สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง นักสู้ระดับตำนานวัย 33 ปีจากบุรีรัมย์วัดสกิลมวยไทยกับนิโค คาริโลกำปั้นพลังแกร่งวัย 26 ปีจากสกอตแลนด์ ที่ขยับขึ้นมาพิสูจน์ฝีมือในรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอนด์เป็นครั้งแรก หลังจากที่นิโคพ่าย TKO ยกแรกให้กับนาบิลอานานชวดเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์เฉพาะกาลในศึก ONE 170 เมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมา ก็ได้ออกมาประกาศขอขยับมาสู้ในรุ่นเฟเธอร์เวททันทีทำให้แฟนมวยต่างจับจ้องว่าใครจะเป็นบททดสอบแรกของเขาในพิกัดใหม่ และสุดท้ายกลายเป็นจอมเก๋าเจ้าถิ่นของรุ่นนี้อย่างสิทธิชัยที่อาสารับทำหน้าที่ในครั้งนี้ ล่าสุดในศึก ONE ลุมพินี 92 เมื่อปลายปีที่ผ่านมาสิทธิชัยที่เป็นผู้ท้าชิงอันดับ 3 ของ ranking ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทในขณะนั้น เสียท่าให้กับความสดของมวยรุ่นน้องดาวรุ่งชาโดสิงห์มาวิน ตกเป็นฝ่ายพ่ายคะแนนเอกฉันท์ไปแบบน่าเสียดาย กลับมารอบนี้เจ้าตัวจึงมีความมุ่งมั่นแรงกล้าที่จะพิสูจน์ความเป็นตัวท็อปของรุ่น โดยการงัดลูกเก๋ามาใช้เล่นงานนิโค เพื่อโชว์ให้เห็นว่าการสู้ในรุ่น 155 ปอนด์ไม่มีหมูให้เคี้ยวเล่น ขณะที่นิโคสร้างชื่อได้อย่างโดดเด่นกับการเปิดตัวบู๊ในรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ในการเดินหน้าปราบคู่ต่อสู้แบบไม่ครบยก 4 ไฟต์รวด ทั้งในรายการ ONE ลุมพินีและ ONE รายการใหญ่ ซึ่งรวมถึงการปิดเกมเหนือนักชกชาวไทยชั้นแนวหน้าอย่างเมืองไทยพีเคแสนชัย และน้องโอฮาม่ามวยไทย โดยตอนนี้นั่งเก้าอี้ผู้ท้าชิงอันดับ 3 ของ ranking ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท อย่างไรก็ตามเมื่อนิโคค้นพบว่ารุ่นแบนตัมเวทไม่ใช่น้ำหนักที่ถนัดของตนอีกต่อไป จากการพ่ายแพ้ในศึกชิงเข็มขัดรุ่นแบนตัมเวทไฟต์ล่าสุดเจ้าของฉายาราชันแดนเหนือ จึงออกมาตามหาความท้าทายใหม่ในเส้นทางใหม่ทันที โดยหวังใช้ความได้เปรียบด้านความสดของร่างกาย มาสยบนักชกระดับตำนานอย่างสิทธิชัย เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยก่อนออกตามล่าความสำเร็จในรุ่นเฟเธอร์เวทต่อไป โดยในไฟต์ล่าสุดนั้นต่างฝ่ายต่างพ่ายแพ้กันมาเหมือนกัน ทั้งคู่จึงหวังระเบิดพลังเต็มที่เพื่อเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาให้ได้ ต้องรอลุ้นกันว่าสิทธิชัยจะรับน้องนิโคสู่รุ่นเฟเธอร์เวทได้ดุเดือดเผ็ดมันแค่ไหน แฟนมวยห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง